ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ป่าใน3จังหวัดจึงเกิดขึ้น การทำประมงชายฝั่งการทำประมงที่เคยหาปูปลาได้ทุ่งนาหายไป และเราต้องซื้อปลาราคาแพง นี่คือหน้าที่ของนักการเมือง ต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่มีภาระแค่เฉพาะช่วงของการชนะการเลือกตั้ง ผมเคยลงรับการเลือกตั้งเพียงเพื่อต้องการว่าผมเคยขึ้นเวทีทางการเมือง แต่จะบอกว่าณวันนี้ผมยังทำการเมืองอยู่ก็คือการเมืองเพื่อรับใช้ประชาชนเพราะผมตอบไม่ได้ว่าวันนั้นใครเลือกผมกี่คนแต่ผมอาสาเข้ามาวันนี้ตลอดชีวิตผ่านมา30กว่าปีผมยังทำการเมืองภาคประชาชน เพราะนั้นการเมืองมันเป็นการเมืองของจิตวิญญาณหรือเพียงเพื่อของการเลือกตั้งหรือเพียงเพื่อชนะการเลือกตั้งเพราะนั้นประชาชนต้องคิดให้ดีนะครับ ท่านมาถือการเมืองเพียงเพื่อชนะการเลือกตั้ง เหมือนเล่นไก่ชนเล่นวัวชนเล่นนักมวยหรือไง จบแล้วก็หายไป เพราะนั้นนักการเมืองเราต้องเลือกที่จิตวิญญาณว่าเขาอยู่กับเรานานไหมเขาดูแลเราไหมเขามีตำแหน่งไหมถ้าไม่มีตำแหน่งเขาสู้ต่อไหม เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ภาคประชาชนต้องคิดครับว่าเราต้องเลือกเขาเพื่อให้เราอยู่ดีกินดี ให้เขาทำงานเพื่อเรา เราต้องเลือกคนที่ทำงานเพื่อเราไม่ใช่เลือกเพียงเพื่อซื้อเราจ่ายเราแล้วดูถูกเราและทิ้งเรา ผมขอพูดต่อหน้าพี่ๆนักการเมือง นี่คือความคิดของนักการเมือง เพราะฉะนั้นนักการเมืองต้องเป็นนักการเมืองด้วยอุดมการณ์ นักการเมืองมีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปปกป้องใครตัดไม้ทำลายป่าวันนี้ทำไม3จังหวัดถึงบ่นว่าร้อนจัดๆทำไมน้ำท่วมจึงเกิดเป็นน้ำท่วม ยุคใหญ่หลายหลายปีหลายหลายในยุคอดีตไม่เคยมีแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่น้ำท่วมแล้วเรากันตรงว่าใครเอาข้าวกล่องไปแจก เรามีกันแค่ว่าเอาจากรัฐบาล เอาจาก หน่วยราชการไปแจกแล้วปล่อยให้พี่น้องชาวพุทธไทยมุสลิมไปยืนเกาะเคยคางอยู่ที่บนอุโบสถของวัดบนมัสยิดเพื่อหนีน้ำ เพราะนั้นนักการเมืองต้องดูสิครับว่าหลายสิบปีเคยสร้างเขื่อนบางลางเพื่ออะไรเพื่อป้องกันปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วม ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่ได้อยู่ที่อุตสาหกรรมแต่อยู่ที่การเกษตรเราส่งเสริมการเกษตรแปรรูปการเกษตรเราทำธุรกิจการเกษตรให้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านให้เป็นหนึ่งของประเทศไทยได้ไหม เพราะมันอุดมสมบูรณ์อยู่อะไรไม่มีในเกษตร3จังหวัดทุเรียนลองกองเงาะ อะไรที่ประเทศจีนต่างประเทศอเมริกาต้องการที่3จังหวัดไม่มี ทุกอย่างปลูกได้ในสามจังหวัดแต่ทำไมตะไคร้ขายไม่ได้ทำไมข่าส่งออกไม่ได้ ทำไมวัวแพะต้องส่งมาจากเช้าเช้าเนี่ยต้องส่งมาจาก จังหวัดอื่น ผักท่านดูสิฮะสามจังหวัดเนี่ยนะเช้าเช้าเนี่ยในถนนสายเพชรเกษมเนี่ย รถบรรทุกผักเข้ามาไม่ต่ำกว่า300คันต่อวัน ไปปัตตานีไปทำไมเราทำตัวนี้ไม่ได้ทำไมพื้นที่เกษตรเราถูกทำลายทำไมพื้นที่เกษตรสิ่งแวดล้อมของเราต้องกลายเป็นนาแล้งนาร้าง ทำไมเราต้องซื้อข้าวสารจากนอกโรงสีในสามจังหวัดมีกี่โรง ทำไมไม่ผลิตทำไมเราไม่เรียกร้องลงมาทำสิ่งเหล่านี้ถ้าชาวบ้านได้ทำสิ่งเหล่านี้คุณไม่ต้องเรียกร้องอะไรครับเขามีกินอยู่กินเขาก็ มีความสุขแล้ว แต่วันนี้เราก็มองไปที่อื่นโทษนะครับ ผมมีพรรคพวกทุกพรรค แต่นโยบายที่จะมองไปสู่ทุ่งนาที่ทุ่งยางแดงไม่มีมีแต่มองไปสู่ ภาคอื่นเท่านั้น ที่จะมาทำเกษตร เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่สูญหายไปจากการหลงระเริงของผู้มีความรู้ ผู้มีอำนาจหน้าที่ผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้มีอำนาจบารมีทำลายให้ชีวิตวิถีชีวิตของชาวบ้านตกต่ำลงไปชีวิตต้องอเนจอนาถต้องลำบากกับการที่ไม่เข้าใจกันนักการศาสนาวันนี้ศาสนาก็เสื่อมครับ ปล่อยให้ คนทำลายสิ่งแวดล้อมที่พระเจ้าสร้าง
ครั้งนี้ นะครับภาคประชาชนเนี่ยมุมมองของท่านเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับคุณสัญญาวัชรพันธ์ครับภาคประชาสังคมครับเชิญครับ
ครับ ก็ขอนมัสการพระคุณเจ้าขอแสดงความเคารพผู้นำศาสนาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมขอบคุณ ผู้จัดครับโดยเฉพาะท่านทวีสิงห์ปลอดผู้นำในเครือข่ายมวลชน และก็ผู้ดำเนินรายการ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ เวทีแบบนี้ ไม่ใช่จัดง่ายครับเพราะนานๆถึงจะมีโอกาสจัด ถ้าไม่มีเวทีเลือกตั้งบรรยากาศแบบนี้จะไม่ค่อยมี แต่ถ้ามีแล้ว บรรยากาศแบบนี้หลายหลายคนกลัวว่ามายุ่งเกี่ยวการเมืองไม่กล้ามา หลายคนบอกว่านะมาแล้วเสียเวลา มันเป็นเรื่องของความแปลก ของสังคม เพราะว่าการเมืองเนี่ยมันต้องมีสามส่วนนะครับ การเมืองเนี่ยการเมืองเพื่อความเป็นอยู่ของบ้านเมือง การเมืองเพื่อการเลือกตั้ง กับการเมืองเพื่อการปกครอง วันนี้เราเข้าใจการเมืองอย่างเดียวเรามาสร้างความ รังเกียจไม่กล้าแตะการเมือง เพราะฉะนั้นจริงๆการเมืองเนี่ยมันอยู่ในทุกตัวคน คุณจะต้องสนใจการเมืองถ้าคุณไม่สนใจบ้านเมืองที่คุณอยู่ไม่มีความสุขท่านก็เดือดร้อน เพราะนั้นไม่ใช่การเมืองอยู่ที่นักการเมือง นักการเมืองไม่อยู่ที่นักการเลือกตั้งคนทุกคนเหล่านี้ครับคือนักการเมือง นี่คือในมุมมองของภาคประชาชน ผมเองเป็นคนสงขลาครับ ผมเคยมารับราชการ 20 ปีก่อนเกษียณอายุราชการที่จังหวัดยะลาในจังหวัดปัตตานีผมใช้ชีวิตที่นี่ก่อนเกิดสถานการณ์ แล้วก็หลังเกิดสถานการณ์ผมเคยมาทำงานการเมืองกับพี่ๆทางการเมืองที่นี่ เพื่อนพ้องผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แต่ขออนุญาตจะไม่อนุญาตที่จะไม่เอ่ยทุกคนรู้จัก ผมรับราชการมาผมเคยทำงานการเมืองตำแหน่งสุดท้ายคือคณะทำงานเลขาธิการรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี วันนี้ผมมาทำงานภาคประชาชนเพราะผมเห็นว่าประชาชนคือจำเลยของสังคม ทุกคนบอกว่ามีหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือสังคม ทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีวันนี้การเมืองเรามีมากี่คน กี่รอบกี่พรรคกี่ปี ข้าราชการเรามีมาเท่าไหร่ ประชาชนกินดีอยู่ดีไหม นักเลือกตั้งเข้ามาจากจนไม่มีอะไรจนได้นั่งรถคันละหลายล้านล้าน ชาวบ้านที่เป็นคนตัดยางชาวบ้านที่เป็นคนดูแลฐานของสังคม ยังบ่นไม่มีงานทำ เศรษฐกิจด้านการเกษตรที่เป็นพื้นฐานของสังคมยังไม่ดีขึ้น การศาสนาที่บอกว่าดูแลนักการศาสนาก็คือนักการเมืองนะครับ ก็คือการปกครองทางจิตวิญญาณให้สังคมเพื่อให้สังคม บ้านเมืองอยู่ดีมีสุข เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ทำไมเราทำให้ประเทศไทยลำบากที่สุด ทั่วโลกแผ่นดินทั่วโลกแบ่งเป็น7ส่วนประเทศไทย1ใน7ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดไม่มีภูเขาไฟไม่มีทะเลทรายไม่มีภูเขาน้ำแข็งไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีน้ำท่วมไม่มีพายุทอร์นาโด อุดมสมบูรณ์ประเทศเล็กๆแต่สามารถขายสินค้าได้อันหนึ่งของโลก แต่ทำไมเกษตรกรทำไมคนของเราจึงยากจน
ยังจนอยู่
ยังจนอยู่
ครับ
ปัญหาเหล่านี้เราบอกว่าคนนู้นจบระดับนั้นคนนั้นจบเมืองนั้นคนนี้ดีกรีนี้แต่ทำไมแก้ปัญหาเหล่านี้ให้คนจนๆอย่างตาสีตาสาชั่วลูกชั่วหลานไม่เสร็จ สิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่ในขณะนี้ ประเทศไทยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมากที่สุด ทั่วโลกแย่งประเทศไทยครับ เพราะไม่มีภัยพิบัติมีความอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาทุกชนิดเป็นยาและเป็นอาหาร ทั่ว ตลอดปีทุกฤดูกาลมีอาหารการกินที่ผลัดเปลี่ยนกันตลอดเวลา แต่ทำไมเรายังยากจน สิ่งแวดล้อมที่เราว่ามีอยู่ประเทศไทยเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี3จังหวัดเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของภาคใต้และเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ผิดหลักศาสนาทุกศาสนา วันนี้เสื่อมต่ำลงไปต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเราแย่งเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะเป็นในทาสของเจ้าของรถคันละล้าน2 ล้านต่างประเทศที่ทำให้เรามาอวดใส่กัน เพราะฉะนั้นเราต้องดึงกลับสู่ความเป็นเรานักการเมืองต้องสร้างจิตวิญญาณของตัวเองดึงชาวบ้านกลับมาสู่ความเป็นผู้มีอุดมการณ์เพื่อครอบครัวเพื่อบ้านเราคนคิดต่างเราไม่พูดเราไม่ว่าเขาไม่ผิดเพราะเขาคิดต่างแต่ทำไมการเมืองไม่ทำให้เขาเข้าใจและมาร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองเพื่อให้เราเดินอย่างสะดวกสบายพึ่งพาอาศัยกันอย่างมีความสุขทำไมต้องปล่อยให้เราต้องมีชีวิตในช่วงชีวิตนี้ต้องเดือดร้อนหนีหัวซุกหัวซุนควาด ไอ้สไปควาดควันขวัญเขว
ครับ
ชีวิตของเราณวันนี้กลายเป็นชีวิตที่หวาดผวา
ครับอาจารย์ครับ
ในขณะที่การเมืองในวันนี้เราเติบโตใช้เวลามาเยอะแล้ว
คือกำลังสนุกเลยแล้วก็เข้าประเด็นเข้าถ้าเป็นยิง
ครับ
ผมไม่ใช้คำว่าปืนนะยิงหนังสติ๊กเนี่ยโดนเป้าทุกลูกเลย
ครับ ครับ
นะครับที่อาจารย์พูดมาเนี่ย แต่ว่าตรงนี้เรายังมี
มีขั้นอื่นเวลา
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจารย์เนี่ยได้สะท้อนให้
ก็ผม
ว่าที่สสได้ทราบ
ครับ
นะครับก็คือเรียกว่าในเรื่องของการดึงจิตวิญญาณของประชาชนกลับมา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นแผ่นดินทองแผ่นดิน
ใช่ใช่
เงินแผ่นดินธรรมเป็นอะไรทุกอย่างมีทุกอย่างแต่ทำไมเรายังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยว
ใช่ขออนุญาตนิดเดียวตรงนี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการดึงอุดมการณ์นักเลือกตั้งนักการเมืองต้องการดึงจิตวิญญาณของนักการศาสนาต้องการดึงจิตวิญญาณข้าราชการที่มีหน้าที่ในการดูแลประชาชนต้องการดึงจิตวิญญาณของประชาชนขึ้นมาดูแลตนเองให้ชีวิตมีดีอยู่ดีมีสุขในปัจจุบัน
ครับ ครับ
วันนี้ในชาตินี้ไม่ใช่รอชาติไหน
ครับอาจารย์ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องทำภาย
ขอบคุณครับ
ในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่อาจารย์นะหวังว่าอาจารย์จะได้เห็นสิ่งนี้พร้อมๆกับผมนะ
ครับ เอาละถ้าผมเป็นลมหายใจไม่ได้พรุ่งนี้ผมไม่เห็นแต่ผมจะรอต่อไป
โอเคครับนะก็ถือว่าฝากไว้ให้กับท่านว่าที่สสที่จะเป็นผู้แทนของเรา
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
ในการกลับมาดูแลแล้วก็ดึงจิตวิญญาณของ
ใช่ครับ ใช่
ชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับคืนมานะครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยังมีพสบครับสั้นๆครับ
ครับขอบคุณครับ
อยากเห็นความจริงใจค่ะ แล้วก็อยากได้รับความจริงใจจากนักการเมืองทุกคน
รักเขาแล้วเขาต้องรักเรา
ใช่
ด้วยความจริงใจ
ใช่ เชื่อว่าถ้าทุกคนมีความจริงใจ แล้วก็ตั้งใจจริงที่จะพัฒนาพื้นที่ของเราอะค่ะพี่เอ
ครับ
เชื่อมั่นว่า พวกเราสามจังหวัดเนี้ยก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความจริงใจสำคัญที่สุด
เราพร้ อมจะอ้าแขนกอดใครก็ได้
แน่นอน ใช่
ที่มีความจริงใจต่อเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่เลยค่ะ ก็อยากเห็นความจริงใจ เชื่อมั่นว่าความจริงใจจากทุกๆท่านที่จะตั้งใจจริงที่จะพัฒนาพวกเราอะค่ะ ท่านคือความหวังของพวกเราค่ะพี่เอ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็อยากเห็นความจริงใจจากทุกท่านค่ะ
ครับน้องโอนะครับในมิติของสภาอุตสาหกรรมแล้วก็พสบอาจารย์ครับสั้นๆนะ
ครับ
ผมไม่บอกอะไรอาจารย์พูดได้เลยสั้นๆนะ
ขอบคุณครับ สั้นๆผมก็อยากฝากทุกท่านนะครับว่าอันดับหนึ่งนะครับการดำรงชีวิตที่มีความสุขได้ก็สิ่งแวดล้อมที่ดี ถ้าน้ำหายไปปลาหายไปอาหารหมดถ้าป่าหายไปความร้อนเข้ามาฝุ่นเข้ามาชีวิตรันทดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากนักการเมือง ที่มีโอกาสการเลือกตั้งผมดึงสติอุดมการณ์เข้ามาท่านว่าเราเข้ามาทำเพื่อประชาชนและบ้านเมือง ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนทุกคนว่าวันนี้เราต้องเลือกตัวแทนของเราเราต้องให้กำลังใจและโอกาสคนที่ดีและเราต้องเข้าใจว่าการเมืองคือชีวิตของเราการเมืองคือบ้านเมืองของเราการเมืองคือสังคมของเราเพราะนั้นคนทำงานการเมืองคือเราและผู้ที่เราเลือกเข้าไปครับขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ นะฮะนี่ก็คือมิติและก็มุมมองที่ผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ต้องการเห็น และอยากได้อะไรจากท่านว่าที่สสทุกท่านนะครับในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับดร.วารินทร์นราวิทย์อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สามารถทองเฟือครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วาสนาพิทักษ์ธรรมครับ คุณจุฑารัตน์ไตรวานิชครับและอาจารย์สัญญาวัชรพันธ์ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ และเราจะต่อเนื่องเลยนะฮะสั้นๆ